ตะ
โอ้ย คิดว่า
คือว่าหมาว่าติ
<laughs> ข้อยบ่ได้เว้าเด้อ อ้ายเป็นคนเว้าเอง
บ่
<laughs> ยังมาซักผ้าช่วยบ่
โอ้ยน้อยโพดเว้ยเนาะ หลายกว่านี้ใครแน่
อืม
ไอ้สิซักแต่กางเกงในน่ะอยู่ไส
โอ้ย
พอได้หยิบได้พอได้บายสันดอก พอได้แตะได้ต้อง ล่ะ
อิหยัง
เอื้อยก็บ่อยู่โดนเมื่อบ้านโดนแล้ว อ้ายก็ คิดแล้วนี่ อ้ายก็หิวอยู่เด้คันเว้าแล้วก็ได้
เอ้าหิวคือบ่ไปกินข้าว
บ่ได้อยากที่แตกเขา
คือบ่หิว
หิวอันอื่นนะ
หิว
หิวอิมินานะ
โอ้ยเนาะ
สกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อ้าย หิวอีหลานี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น จักโบกจักหยัง คันเว้าอ้อมค้อม ล่ะ เอาบ่ล่ะเฮา
เอาก็เอาตั่ว
เอาในห้องเด้อ
โอ้ย
เขาบ่ทันมาดอก
บ้าบ่เอาอยู่ในห้อง ปะ
เขาอยู่ไสกัน
เอาอยู่หม้องไหนที่เขาเอากัน
ต้นรักรีสอร์ท เขาก็ไปปลูกรักอยู่หั่นต้นนั่นให้มันใหญ่ขึ้นมา
อืม
เอาบ่โอเคบ่
โอเค
มันจังสนุกมันจังบ่ต้องย้านหวาดระแวง
โอเคจ้ะ
สิหวาดระแวงแน่แต่เจ้าของ รีสอร์ท <laughs> ไปบ่
ไป
เนาะ อีหล่า
อืม
ซักแล้วไปอาบน้ำบ่ซั้นไปอาบพุ่นเลย อาบพร้อมกันถูให้กันอะตินิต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 ิเลย โอ้ย
ปานนั้นบ่ ปานนั้นบ่
ซักแล้วแล้ว
สิหนีไปไส
คือเฮาสิไปซักในรีสอร์ท
แบบนี้ก็มีข้อแลกเปลี่ยน
บ่ ซักแนวใหม่อะนะ
มึงหนีกูบ่รอดแท้
บ่แม่นซักผ้า
หลักฐานมันเต็มๆขนาดนี้
ซักผ้าแล้วอยู่นี่ไปฮอดพุ่นเฮาก็ซักแนวอื่น ซักงึกๆซักงักๆซักงึกๆงึกๆงัก
มึงละเขียดกูแค่ไอ้แตงโม ให้ยันกันตายยังเขียด
อุ้ยตกใจเบิด
ไอ้ยันเนี่ย
เคยเอ้ยเคยไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
แม่น
กูก็เลยซักผ้า
ตากผ้า ซักแล้วแล้ว
เออ พอดีมีคนโทรมาแหม บ่รู้ว่าโทรมาเบอร์นี้ผมรู้จักเพิ่นบ่เนี่ย เบอร์
โอ้ย ไอ้เก๋ ลบลบ
บ่
เอาไอ้เก๋ลบทิม
บ่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เอาไอ้เก๋บอกให้ลบทิม
บ่หยุด
ลบทิมลบทิม
บ่หาบ่ได้
โอ้ย
บ่
ไอ้เก๋ลบทิมแหม่
บ่
ไอ้เก๋นะฮือลบนี่
บ่
ไอ้เก๋ลบให้แน่
อยากให้ลบมันบ่
อืม
ได้ แต่ว่ามีข้อแม้
มีหยัง
ถ้ากูบ่ตกลงรับปากอ้ายแป๊บนี้ คลิปนี้ฮอดยายฝนแค่
โอ้ยอย่าซื้อไปบอกไอ้ฝน
บ่รู้แหละบ่รู้แหละแม่มึงฝนเต็มหน้ากูเลยน้ำลาย เอาก็ขี้บ่อยากกิน
หยัง หยัง
คือขอเบิ่งนมแหน่คือขอเบิ่งนมแหน่
คือขอเบิ่งนม
โอ้เป็นบ้าบ่เอ้ยไผสิให้ไปเบิ่ง
บ่รู้บ่รู้ไอ้คลิปหลุดไปของออด
โอ้ยไอ้เก๋
แล้ว เอาจังแล้วแกมือไอ้มันลั่นดีดีเด้มันอาจจะไป
โอ้ยเนาะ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 โอ้ยยอมก็ได้ยอมก็ได้ แต่
แต่หยัง
ห้ามไปบอกผู้อื่นเด้
เออไอ้บ่บอกดอก
เก๋บ่อยากให้เบิ่งแม่ บ่ลบทิ้งไปก่อน
บ่ให้มึงก่อน
ลบทิ้งไปก่อน
โอ้มือลั่นมือลั่นมือลั่น
โอ้ยให้เบิ่งก็ได้โอ้ย
มึงเสียกูบักเก๋กูจะไปบอกใกล้แขก
มา ลบ
โอ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงมาแคปมาแคปเชนเมื่อกี้ไอ้แม่ของตาอีกคนนึง
โอ้ยเนาะ
เอาเร็วๆไอ้ชิบเลย
เด้อ มาลบลบ
เร็วๆเร็วๆเร็ว
โอ้ย
พอใจไป
เออ
สุดยอด
บักเก๋กูจะไปบอกใกล้แขก
สุดยอดสุดยอดวาสนาตากูมันก็อย่างนี้
ไปใส่
ไปใส่
บอกมาดีๆจะเปิดเบิ่งน้องเขาไว้ว่า
ไปยัง มึงน้องอยู่ซอย
แล้วสั่งคอยกิไปบอกใกล้แขก
บอกยายแขกอย่างเดียวเดี๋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 ยวมึงยังกูเบิ่งนมอยู่ไส
ว่าคอยค่ายขี้ไป
มึงถ่ายคลิป
เออ
ใช่ เบิ่งดูหลักฐานน่ะ โอ้ยลบแม่ลบแม่ ลบลบ
บ่ลบแล้ว
เอา แม่มัน
จากให้คอยลบต้องแก้ผ้าเด้
ยัง
นวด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 
โอ้ปานนั้นบ่ตัวเนี่ย
อ้าว
แม่เลย นิสัย มึงอย่าบอก ยายแขกเด้อ
ฮะข่อยบ่บอกหรอก
เนี่ยมึงลบทิ้งเด้อ
แต่ว่าข่อยจะไปเพื่อยันมึง
ที่ให้อีหยังไอ้ยันนั่นน่ะ มึงต้องบอกไอ้ยัน
บอกมาต้องมีเมียกับคน
คันไอ้บอกแล้วมึงอย่าบอกไอ้ยันเด้
เออ
10 กว่าคน
10 คน
เออโอ้ยแค่นี้ คน
10 คน ที่ไหนเนี่ย
อีนู่น E M E Y
เออก็ได้เนี่ย
ไอ้ก็ก่อนไอ้ที่ได้กับยายแขกนี่ ไอ้ได้มาบ่หน่อยคนนี่เมีย
มันตบไปตัวแขกตัว
กูไม่ได้กลัว คือยายตัวไอ้ยายแขกไอ้กลัวอยู่แล้วกันมาตัวนี่ไอ้ที่ได้มันเป็นเมียหรือ
อืม
เห็นบ่
แม่ง
เออคือไอ้กูตัวเด้ มึงอย่าบอกไอ้บอกพยานเด้อ หลายคนอยู่เมียน่ะ ผู้นั้นผู้นี้แน่
เออหนึ่งสองสามสี่ห้า อีดาวเด้ได้บ่
ห่วยมันขี้เหลือหรือเนาะ
ผู้ใดสีดีก็
ขี้ดีก็รู้กัน
ฮะ
อีก เออ
เมียผู้ใด
เมียกูเนี่ยคนที่สาม
โอ้โห ได้แขกกันบ่
นี่มึงเห็นบ่ห่วงยาง มึงเห็นบ่ไอ้แขก เวลากินข้าวน่ะ ข้าวคำบักใหญ่ เออ ให้ผัวกินซั่นจั่งซี้ เสื้อผ้าก็บ่ค่อยซัก ให้กูซักผู้เดียว ล้างถ้วยก็อ้ายซักผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียว
แต่เจ้าน่ะซักนะ
เออ ก็แม่นอยู่ ลบ ลบ ลบ
ลบ ลบ
ลบ
ลบแล้ว
ลบเลย
อู้ลบแล้ว
มันเป็นไงมันก็ดับคือกัน
แบกเบิด
สันดานเอ้ยหลอกกูเว่า โอ้
บ่ต้องคิดยากดอก แบตเครื่องนั้นหมดเครื่องนี้ยังอยู่
เอา
เป็นไงเขาอีปุ้ย
กะ บ่ ลบไป
ฮะ
ลบ
หนี
ยักษ์กูทำงานนี่กูยิบชาร์จลบออก หัวเราะให้แตกยัง
ยากอยู่บัด
แม่มเนี่ยลบ
หึ
ลบ
ลบก็สิลบให้อยู่ แล้วต้องถอดผ้าเต้น
ข่อยก็มีคลิปคือกันแม่มกูลบออกแล้ว ขอพักเต้น ก็บ่ละอายคนยังมึงเว้น
ฮะ
อายคน
อายก็บ่เป็นหยังก็บ่ ไอ้แขก
ว้าย
<laughs> บ่เต้นก็ได้ เอาจึง จึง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  จึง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  จึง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  จึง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  จึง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 
บ่ละข่อยอายคน
ลบใจกูบ่ได้ถ่ายจักเที่ย
เอ้า จุดหัวข่อยเขามีความ
บักงักเอาอีกแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า
ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟ9D Coffee Plus เด้อ